แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปี มีเงินฝากเกิน 500,000 บาท เงินดิจิทัลตัดสิทธิ์ร่วมโครงการ ล่าสุดคลังเผยเกณฑ์แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ระบุต้องอายุครบ 16 ปีภายใน 30 กันยายน 67 ชี้ถ้าหากเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม 2567 แม้เด็กผู้ปกครองออมเงินให้ หากเงินในบัญชีเกินเงื่อนไข ก็จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้อัปเดตความคืบหน้าว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ได้มีมติเห็นชอบการกำหนดรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ โดยเกณฑ์อายุ 16 ปีจะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะ ส่วนเกณฑ์เงินฝากกำหนดไม่เกิน 500,000 บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวมกันทุกบัญชี ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์ และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะคะ เช่น บัญชีเงินฝากประจำ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก เงินฝากกระแสรายวัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ สลากออมสินเป็นต้นนะคะ สิ้นสุดตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ในตอนนี้ไม่สามารถถอนเงินออกไปได้ทันแล้วนะจ๊ะ ขณะที่กรณีเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป มีเงินในบัญชีเงินฝาก ซึ่งพ่อแม่เก็บออมให้กับลูก หากมีวงเงิน 500,000 บาทขึ้นไป ก็จะโดนตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเกณฑ์เงินฝากในบัญชีได้ระบุไว้ชัดเจน ต่อให้ไม่ใช่เงินเด็ก แต่เงินอยู่ในบัญชี แต่ว่าเงินอยู่ในบัญชีชื่อของเด็กนะคะ ด้านเกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากร ณ ปี 2566 ซึ่งสิ้นสุดไปแล้ว เมื่อ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งกำหนดว่าจะต้องไม่เกิน 840,000 บาท ทั้งนี้การลงทะเบียนจะเริ่มต้นภายในไตรมาส 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายให้ทันในไตรมาส 4 ของปีนี้ ด้านเกณฑ์ซื้อสินค้ายังเป็นสินค้ากลุ่มเดิม ยกเว้นบริการและสินค้าต้องห้ามนะคะ ขณะที่เกณฑ์ร้านค้าขนาดเล็กยังเป็นเหมือนเดิม เข้าร่วมได้ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดายกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ต ไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่คือการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดแล้ว ฉะนั้นใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ แชร์ข่าวเล่าเรื่อง ให้รีบกดเอาไว้นะคะ ช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีนี้หรือสิ้นปีนี้ ท่านจะต้องอัปเดตข่าวสารในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ให้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ อัปเดต 13 พฤษภาคม 2567